สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนธันวาคม 2563 ราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ ขออภัยนะคะที่คลิปออกมาช้านิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากติดภารกิจนะคะ งานค่อนข้างจะเยอะแล้วก็รัดตัวนะคะ ก็สำหรับ ชาวราศีกันย์นะคะ ที่ดู ทำนายดวงในของเดือนธันวาคมนี้นะ สาจะดูในส่วนของไพ่พรหมยานกับไพ่ทาโร่นะคะ ก็ดูด้วยกันนะคะ สาได้อธิษฐานจิตแล้วก็เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะสำหรับไพ่อาจารย์พรหมยานเนาะ มาดูว่าไพ่ใบแรกที่ได้เนาะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะ การทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฉะนั้นก็จะเป็นรวมๆ ฉะนั้นเราก็ดูแล้วอันไหนที่สามารถไปปรับใช้ได้เราก็นำไปปรับใช้ในชีวิตได้นะคะ อันไหนที่ ดูแล้วไม่โอเคก็ถือว่าเป็นการเตือนสตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ใบแรกนะคะ ของชาวราศีกันนะ ขงเบ้ง ไพ่ขงเบ้งมาเลยค่ะ แสดงว่าในเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีกันจะเด่นเรื่องของการศึกษา หาความรู้ การ ใช้สติปัญญา เดี๋ยวนะคะ การใช้สติปัญญานะคะในการ เรียนรู้นะคะ ของขงเบ้งนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นศึกษาที่ดี มีความรู้เรื่องของวิชาการนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีระเบียบ มีแบบแผน นะคะ มีความรอบคอบ มีปัญญานะคะ อันนี้คือในส่วนของชาวราศีกันในเดือนนี้เด่นมาเรื่องของการศึกษาเรียนรู้นะคะเนาะ เรื่องการใช้สติปัญญานะคะ และก็ได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศหรือไพ่ราชาโชคนะ แสดงว่าในเดือน ธันวาคมนี้ชาวราศีกันนะจะมีโชคมีลาภนะ เพราะว่าได้ไพ่ราชาโชคขึ้นมา คือความอุดมสมบูรณ์ไพ่พระพิฆเนศนะ โชคลาภความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งกายทั้งใจนะคะ แสดงว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันมีความสุข กับเรื่องของการกินการอยู่ความอุดมสมบูรณ์ มีคนอุปถัมภ์นะคะ ก็คือเป็นชีวิตที่สุขสบายสบายมากๆเลยนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ขออภัยในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็คือเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถ้าใครอยากไปศึกษาต่อถามว่าได้ไหมคะ ได้นะคะ แต่ช่วงนี้โควิดเนาะให้ระวังนิดนึงนะคะ เนาะถ้าใครมีความคิดที่อยากจะไปศึกษาต่อก็ดูนิดนึงนะคะ ดู นิดหนึ่งแต่ว่าชีวิตของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างจะโอเคนะคะสุขสบายให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายแค่นั้นเองบางทีการใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเกินไปนะอาจจะทำให้มีปัญหาติดขัดเรื่องเงินการเงินได้นะคะเพราะว่าคุณคิดว่าตัวเองสุขสบายเกินไปแต่มีโชคมีลาภนะคะ เนาะ ชาวราศีกันนะคะมีโชคมีลาภนะในเดือนนี้นะเพราะมีไพ่ราชาโชคขึ้นมาเดี๋ยวเปิดไพ่ ทาโร่ดีกว่าว่าไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรบ้างนะคะในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกันนะคะ ไพ่ตั้งต้นมาดี ไพ่สวยนะคะ เดี๋ยว ขอ10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคค่ะอีกใบหนึ่ง ใบนี้แหละ10ใบ นะคะ มาดูกันไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่พระขึ้นมาเลยค่ะไพ่เรื่องการศึกษาเรียนรู้เหมือนกันเลย ถ้าใครจะคิดการศึกษาต่อได้ใครที่จะต่อโทต่อเอกได้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดเรื่องการเรียนเพิ่มเติมนะคะบางคนที่อาจจะมีอยากเพราะอะไรคะคุณได้ไพ่เก้าไม้เท้ามาด้วยเก้าไม้เท้าติดมาแสดงว่าคุณเบื่องานอยากไปเรียนละเบื่องานการเงินคุณมีพร้อมเห็นไหมคะ โสด สวยรวย <laughs> การเงินมีพร้อมนะคะคือคุณพร้อมในเรื่องของด้านการเงินนะ มีไพ่ Justice ขึ้นมาเห็นไหมความยุติธรรมมา Magician มาอีกนะคะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีไพ่สี่ดาบ สี่ดาบให้ระวังยับยั้งชั่งใจบ้างนะคะบางอย่างเนาะการเรื่องการใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ไพ่ King of Swords ขึ้นมา The Moon นะ King of Swords Knight of Swords นะคะแล้วก็บางทีการทำอะไรที่ด่วนได้ใจเร็วนะให้ระวังนะคะแล้วก็ The Tower ขึ้นมาปิดท้ายนะคะ โอเค นะคะในเดือนนี้นะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าไพ่ Hierophant ขึ้นมาก่อนนะคะไพ่พระไพ่ขึ้นมาเตือนสติทำอะไรคิดให้รอบคอบทำอะไร ต้องมีสติเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องการงานการเงินนะคะให้ใช้สตินะมีไพ่พระขึ้นมา แสดงว่าในเดือนนี้บางที บางอย่างนะชาวราศีกันเห็นไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาคืองานคุณเยอะ งานเยอะมันเหนื่อยอะ แต่มีไพ่พระขึ้นมาเตือนนะ งานเยอะเหนื่อยหนักบางทีเบื่อการงานเบื่อการทำงานนะคะอยากไปเรียนต่ออะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าคุณคิดว่าตัวเองพร้อมนะคะ มันมีเรื่องเงินเข้ามานะ9เหรียญ เรื่องการเงินคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะการเงินคุณพร้อมเรื่องการเงินคุณคิดว่าคุณพร้อมแล้วคุณอยากไปเรียนต่อถามว่าไปเรียนได้ไหมได้นะคะมีความไพ่จัสติสเข้ามานะคะแล้วก็มีไพ่เมจิเชียนขึ้นมาการศึกษาหาความรู้ทั้งหลายเลยนะคะแต่ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนิดนึงนะบางทีคุณอาจจะเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายได้นะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วยนะคะแล้วก็โควิดเข้ามาด้วยให้ระวัง ดูแลตัวเองนะคะ เนาะ ปัญหาอะไรที่เข้ามาน่ะมัน คุณสามารถที่จะทำ แก้ไขปัญหาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่คุณไม่หวั่นนะคะไม่หวั่นเรื่องปัญหาแต่คุณก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่นะคะบางทีก็มีความเครียดวิตกกังวลอยู่ลึกๆนอนไม่หลับเครียดนะคะ บางทีคุณอยากทำอะไรแบบให้ได้ดั่งใจอะรวดเร็วนะคะโดยขาดสติยังคิดน่ะเนาะ พอขาดสติยังคิดน่ะ อาจจะมีปัญหาตามมาได้นะคะให้ระวังเรื่องการทะเลาะ เบาะแว้งนะคะกับคนในครอบครัวนะคะหรือว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยกันอาจจะเป็นไปได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมา อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ ไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุขับรถขับราให้มีสตินะคะ มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลานะไพ่ Hierophant ขึ้นมาแล้วนะ คือไพ่ขึ้นมาเตือนนะ ให้ระวังแค่อุบัติเหตุนะเวลาขับรถนะ ไพ่ Hierophant ขึ้นมาอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บอะไรพวกนี้เป็นไปได้นะคะ ให้ระวังเพราะมีไพ่เข้ามาเนี่ยมีไพ่สี่ดาบเข้ามาด้วยอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายถึงขั้นได้ นอนโรงพยาบาลอะไรพวกนี้เป็นไปได้นะคะฉะนั้นมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลานะคะชาวราศีกันนะ ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มให้เนาะว่าอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ในส่วนของไพ่ The Tower เนาะ ไพ่ใบสุดท้ายเปิดเพิ่มให้1ใบ ขอ1ใบนะคะ นะ ระวังอุบัติเหตุจากการงานก็ได้นะคะการเริ่มต้นงานใหม่ความคิดอะไรบางทีเรามีความคิดแบบเด็กๆอาจจะทำให้ มีสติไม่ยั้งคิดพอมาดูในเรื่องของการงานเนาะทำไมถึงเบื่องานเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะชาวราศีกัน ในเรื่องการงาน <laughs> คุณอยากเป็นอิสระ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของคุณ โอเคอะ ในเรื่องของการงานนะ คุณอยากแบบสบายๆหลั่นล้าเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกภายในของตัวคุณเอง บางทีคุณคิดแบบ เบื่องานไม่อยากทำอยากสบายนะคะ บอกว่าใจเย็นๆนะ ช่วงนี้เกาะงานไว้ก่อนนะ เพราะว่าบางทีการทำงานบางอย่างนะ มีคนทำอะไรลับหลังคุณ หรือว่ามีเพื่อนร่วมงานหักหลังแทงข้างหลังอะไรพวกนี้เป็นไปได้หมดนะ มีคนทำอะไรที่ไม่คิดไม่ซื่อกับคุณอะแต่ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมอยู่นะในเรื่องของการงานนะคะ ฉะนั้นอดทนไปก่อนนะ อย่ามีปากมีเสียงกันในที่ทำงานนะ ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณเบื่องานคุณอาจจะมีปากมีเสียงในที่ทำงานก็ได้ แต่ไพ่ The Tower ขึ้นมา แล้วเป็นไพ่เรื่องงานอะบางที คุณก็ให้คุณพยายามเก็บ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเนาะ ไม่ใช่แสดงออกมาทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มาดูในส่วนของการเงินค่ะ การเงินในเดือนนี้นะคุณมีเงินใช้จ่ายสบายๆเลยนะ ใช้จ่ายสบายๆนะคะ ไม่เดือดร้อนนะ เห็นไหมคะ การเงินคุณมีเงินใช้จ่ายสบายๆเนาะ คุณได้ไพ่8ถ้วย 1ดาบ แล้วก็4ถ้วยนะคะ การเงินที่คุณใช้จ่ายสบายๆในเรื่องของการเงิน แต่ระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวนะคะ การใช้จ่ายเกินตัว แล้วก็บางทีเรา คิดเองทำเองไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาได้นะคะ ให้ระวังเรื่องของความคิดและก็อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ บางทีเราใช้เยอะเกินอยากใช้ก็ใช้อะไรเงี้ยนะ ไม่ได้คิดถึงอย่างอื่นนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของโชคลาภค่ะ ในส่วนของโชคลาภนะ โชคลาภจะมีว้าวคุณจะมีโชคมีลาภนะเนี่ย คุณจะมีโชคลาภนะคะ สบายๆนะ โชคลาภจาก คุณจะสบายๆ คุณมีเงินเข้ามือ มีเงินมาให้ใช้ แล้วก็มีไพ่3ถ้วยเข้ามา เนาะ โชคลาภของคุณอาจจะมาจากรถก็ได้นะ เลขทะเบียนรถเลขอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้นะ คุณมีโชคลาภนะ เดือนนี้เห็นไหมคะ ได้ไพ่ทั้ง10เหรียญ ได้ไพ่ทั้ง3ถ้วย 9ถ้วยนี่คุณสบายสบายหลั่นล้าเลยเดือนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ สุขภาพ สุขภาพบอกไปแล้วระวังเจ็บป่วยไม่สบาย แล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ เป็นไปได้นะ เจ็บป่วยไม่สบายนอนโรงพยาบาลอุบัติเหตุเป็นไปได้เนาะ แต่ถามว่าเป็นเยอะไหมไม่เยอะหรอกค่ะเนาะ ไม่เยอะหรอกยังโอเคอยู่นะคะ ต่อให้เป็นก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยดูแลอยู่นะคะ แต่ทำอะไรให้มีสตินะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของ ความรักค่ะ ความรักของคนโสด ถ้ามองอย่างนี้บอกว่าโสดต่อไปดีกว่านะคะไพ่ขึ้นมาคนโสดนะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบ เพราะคนที่เข้ามาหาคุณก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ ความรักจริงๆครอบครัวคุณนะอบอุ่นนะ ครอบครัวคุณอบอุ่น ครอบครัว ทุกสิ่งอย่างนะคุณ ถ้าก่อนหน้านี้สำหรับคนโสดนะ คนโสดที่มันไม่ดีก็พยายามจบไป นะคะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่คุณจะเจอครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีพ่อแม่ลูกนะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ มีพ่อแม่มีลูกคอยดูแลซึ่งกันและกันนะคะ แต่จบในสิ่งที่ไม่ดี มันจะมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องจบ นะคะ ถึงจะจบปัญหาเดิมๆ แล้วคุณถึงจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้นะคะ คนโสดมาดู คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกันย์ คนมีคู่ชาวราศีกันนะ คนมีคู่ คุณมีปัญหา คุณมีภาระเรื่องอะไร ปัญหาภาระของคุณนะ ได้ไพ่ The Hangman ขึ้นมาเรื่องเงิน คุณมีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะ บางทีมีเงินเข้าอยู่ มีเงินเข้ามือ แต่เหมือนกับว่า เงินอาจจะไม่พอใช้หรือใช้เยอะเกินไป มีไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้น ฟื้นคืนชีพขึ้น ก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาเรื่องเงิน ตอนนี้คุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้ปัญหาเรื่องเงินคุณไม่สามารถแก้ไขได้ ตอนนี้คุณอาจจะสามารถแก้ไขได้นะ ปัญหาเรื่องเงินคุณดีขึ้นนะคะ คนมีคู่ ก็มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้าง ชาวราศีกันนะ ในเดือนนี้ เดือนธันวาคมนี้นะ ปลายปีแล้วนะคะ ชาวราศีกันเนาะ ที่สำคัญชาวราศีกันอะทำอะไรมีสตินะคะ มีสติคิดให้รอบคอบนะคะ เพราะมีไพ่พระขึ้นมาเตือน หรือใครที่ ชอบไปวัดทำบุญก็หมั่นไปวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือว่าทำบุญ กับ ทำบุญลงศพก็ได้นะคะ ทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยก็ได้นะคะ แล้วจะทำให้เรา จากหนักจะเป็นเบาหรือว่าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่แนะนำบอกว่า Eight of Action นะคะ แสดงว่าเดือนนี้นะคะ เขาบอกว่าการกระทำของคุณสำคัญที่สุดเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันทำเหมือนจะยาก เหมือนงานยุ่งงานยากงานเยอะ แต่ว่า ขอให้คุณรักในงานที่ทำทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ อันนี้ไพ่บอกมานะ แล้วก็ Embrace those around you เขาบอกว่าจิตวิญญาณที่มันอยู่ข้างในตัวของคุณน่ะ มันจะเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่จะให้ตัวคุณน่ะรู้สึกมีความรัก แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกรัก รู้สึกว่า แชร์ชีวิตประสบการณ์ชีวิตของคุณน่ะออกไปนะคะ หมายถึงว่าจิตวิญญาณที่มันอยู่ในตัวเราน่ะ แสดงมันออกมา มันจะทำให้คุณโล่งโปร่งสบาย แล้วก็สิ่งที่มันอยู่ในใจมานานน่ะ มันจะ ค่อยๆคลายออกมา แล้วก็จะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือไพ่แนะนำมาแบบนั้นนะคะ ก็คือจบค่ะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านจงโชคดีและก็มีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ